สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ที่รักทุกคนนะครับ ผมก็วันนี้ผมก็มีอะไรมาให้พี่น้องดูนะครับ ก็เย็นนี้ก็ขี้เกียจทำกับข้าวแล้วนะครับ พี่น้องก็บังเอิญพอดีพี่จอยนะครับ พี่จอยสนับสนุนเงินมาให้จำนวนหนึ่งนะครับ มาให้มาเลี้ยงน้องๆนะครับ ให้มาเลี้ยงน้องๆได้กินอิ่มกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่จอยมากๆเลยนะครับ และก็ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนกันเข้ามา และก็ขอบคุณ FC ที่ว่าคอยติดตามและก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์กันเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ และก็ขอบคุณคนที่ว่ารับชมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มีเมนูดีๆ มาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ผมก็นี่ก็จะเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้องัวนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะให้อาจารย์เพชรย่างนะครับ ให้อาจารย์เพชรย่าง แล้วก็จิ้มแจ่วนะครับ จิ้มแจ่ว แล้วก็จะทำอะไรอีกนะ ทำเมนูอะไรอีกนะอาจารย์ อ๋อ
ซิงเกะจะ
จุใช่ไหม อ๋อ จะจุด้วยนะครับ พี่น้อง ก็เนื้อนี่ประมาณ 3 กิโลนะครับ เนื้องัวนี่ประมาณ 3 กิโลนะครับ ผมก็เอามากินกัน ซื้อกินกันนะครับ ก็จะมีอันนี้ด้วย โอ้ อันนี้จะเป็นมาม่านะครับ พี่น้อง เป็นมาม่าในทำนองที่ว่าเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ พี่น้อง มันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยว ก็มีเครื่องปรุงมีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูดีกว่าว่ามีอะไรกี่อย่างนะครับ โอเค นี่ครับพี่น้องก็จะมีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นเนื้ออาจารย์เพชรนะครับ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ ลูกชิ้นงดดอกนะครับ <laughs> ดูทำหน้ายุ่งเลยพี่น้อง ผมบอกว่าเนื้ออาจารย์เพชร <laughs> เดี๋ยวเอาทำลูกชิ้นเลย เดี๋ยวทำหน้ายุ่ง <laughs> อาจารย์เพชรหมอผีนะครับ นี่แกมานั่งเฝ้าอันนี้แล้วพี่น้องดู มีต้นหอม ผักชี มะนาว พริกป่น แรงต่างนะครับ นี่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นพริกป่น อันนี้ก็เขาเรียกว่าเครื่องเคียงนะครับ เครื่องที่จะเอาทำไอ้นั่นนะ จะเอาทำลาบ ทำซอยจุ๊ ทำอะไรต่างๆนะครับ ทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เพชรเอาไปทำเลยนะครับ โอเค ไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ไปเลย ไปเลย
เออ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ให้นั้นให้
ไปแล้ว
ให้เขาจัดการเลย
ได้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปบ้านเบซิงนะครับ ไปบ้านเบที่ว่าผมไปรุนรถให้คลิปที่แล้วนะครับ แกก็ไปทำน้ำจิ้มที่บ้านหลังนั้นนะครับ ก็เป็นมิตรกันดีมากกับทหารนะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็เป็นญาติ เหมือนกับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ นี่ก็เป็นการสนับสนุนนะครับจากพี่จอยด้วยนะครับขอบคุณพี่จอย มะนาวโดนความร้อนพี่น้องดูแดงเลยนี่เป็นเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุง นี่ซื้อมาคนละ ถุงคนละถุงคนละถุงนี่ในพื้นที่3จังหวัดเขาทำกันแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ พี่น้องดูมันน่ากินนะครับพี่น้องน่ากินมาก น่ากินมากผมก็ไม่รู้ว่าเป็นมาม่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ก็โอเคเยอะพอสมควรนะครับอันที่จริงนี่ผมก็เอามาด้วยนะครับพี่น้องจำพวกมาม่าจำพวกขนม FC ส่งมาให้ด้วยนะครับขนมด้วยนะครับก็ไอ้นี่ก็เป็นไอ้น้ำจิ้มเจียวน้ำพริกนะครับเจียวบองนี่ก็เป็นไมโลนะครับก็ ที่ว่า พี่ FC ส่งมาให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวเป็นอะไรนะครับพี่น้องก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นมาม่านะครับไม่รู้ว่านึกยังไงนะครับนึกอยากกินมาม่าแบบปรุงสำเร็จไอ้แบบปรุงไอ้ก็ปรุงให้ นะครับผมก็นี่ ก็สั่งมานะครับทั้งหมดกี่ถุง10 ถุงนะครับแล้วก็บวกกับเนื้องัวด้วยเนื้องัวนี่ประมาณ3 กิโลพี่น้อง นี่3 กิโลเนื้องัวก็ซื้อมานะครับก็ซื้อมากินกันนะครับก็ขอบคุณFC มากเลยที่ว่า ไอ้คอยสนับสนุนพวกผมนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็เราก็มาทำกันนะครับ นี่ครับพี่น้องก็เอาแช่ก่อนนะครับแช่ให้มันเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับพี่น้อง รอยเขาแบบว่าเนื้องัวเขาแช่ห้องฟิตตั้งไว้นะครับ ก็ ไปซื้อมานะครับไปซื้อมาก็เสร็จแล้วก็เอา มันยังไม่ทันละลายนะครับก็เอามาแช่ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวก็ให้เด็กๆไปซื้อถ่านมานะครับซื้อถ่านเพราะว่าเรากว่าจะก่อไฟกว่าจะเป็นถ่านนี่มันลำบากนะครับช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้ก็ฝนกำลังจะมาอีกแล้วนะครับพี่น้องดูมืดมาเลยพี่น้องเห็นไหมนี่มืดเลยนะครับนี่ขนาดผมเปิดแฟลชนะครับเปิดแฟลชโทรศัพท์นี่ยังอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็ เราก็ทำกันนะครับผมนี่ พี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนที่ว่าเรากำลังย่างกันนะครับผม นะครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ก่อไฟกันนะครับผม นี่กำลังก่อไฟนะครับก็ซื้อถ่านมาถุงนึงนะครับ40 กว่าบาทนะครับผมก็บวกกับเนื้อนะครับผมเนื้อ นี่กำลังจวดอยู่เลยนะครับพี่น้องโอ้ยซอยจุนะครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็หั่นบางๆนะครับเดี๋ยวก็ย่าง นะครับ
มาแล้วจะใส่ให้
บ่ได้บ่ได้เลย
นี่เนื้อนี้หมักแล้วยัง
นี่กำลังจะให้
ยัง เดี๋ยวก็จะเอาเนื้อย่างกันนะครับ
พี่วันยำ
จะซอยจุนิดนึง
นี่ อันนี้ก็ซอยนะครับนี่ก็ซอยกินกันสดๆนี่น้ำจิ้มนะครับของอาจารย์เพชรมี2ระบบเลยพี่น้อง
ซอยจุซอยจุ
2รูปแบบเลยนะครับ
จุ จุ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 
นี่อันนั้นก็ฮอทดอกนะครับฮอทดอกก็ ซื้อฮอทดอกมาด้วยนะครับก็เยอะแยะเลยนะครับผมนี่มาม่าก็ยังเหลือยังไม่กินเลยนะครับนี่ก็กับข้าว โอ้เยอะเลยนะครับวันนี้ นี่ยังมีอีกเนื้อนะครับโอเคก็ พอได้กินกันนะครับ
อะไร
เย็นนี้พอได้กินกันตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ด้วยนะครับพี่น้อง
จะใส่อันนู้นให้ มาเดี๋ยวพี่จะหมดเสียงไปจนโอแมน
ไม้มันปูจริงๆไม้มันกรอบ
นี่ครับพี่น้อง
นาน
ก็ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับพี่น้องดูเต็นท์ผมนี่โปรยมาลงมาหาหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ดำรงชีพในป่ากันนะครับ
ใส่อันนี้
ก็ตามวิถีนะครับตามวิถีชีวิตของทหารพรานนะครับ
เดี๋ยวจะเปียกมัน
เดี๋ยวรอดูเสียบไม้นะครับเดี๋ยวเสียบไม้เอาเนื้อขึ
เอาอีก้
นไฟนะครับผม
อันนู้นน่ะ
นี่ตอนนี้ก็ถ่านเริ่มแดงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็วันทำอะไรวัน
ผ่าไม้หีบ
ไม้
ไม่หีบไม่หีบไม่หนีบ
พูดให้ชัดพูดให้ชัด เดี๋ยวเป็นความหมายอื่นอีกนะครับเหมือนเป็นภาษายาวีนะครับ พูดผิดนิดเดียวนี่ไปความหมายอื่นเลยนะครับ
จะบอกส่วนผสมเร็ว
อาจารย์เพชรว่ามีอะไรจะบอกนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
นี่มาทำอะไรที
ว่ามีอะไรอาจารย์
นี่จากส่วนผสมนะครับย่างเนื้อหมัก
อ๋อส่วนผสม
ใครเคยกินไหมครับย่างเนื้อหมักน้ำปลาแดกพี่น้อง
หมักน้ำปลาร้าพี่น้องดูนี่ โอ้จ่าเพิ่งจะเคยเห็น สูตรในลาวนี่
สูตรประเทศลาวครับ
ประเทศลาวไม่ใช่เขมรนะ
ไม่ใช่
<laughs> สูตรประเทศลาวนะครับพี่น้องสูตรประเทศลาว
นี่ครับ นี่ใส่ผงนัวเข้าไปครับพี่น้อง
นี่ ใส่ผงนัวนะครับผม
ทีนี้พอครับ
ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อย
ใช่ เอาจานยำเลย
<laughs>
เรียบร้อยยำเลย
โอเคเอาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาคลุกเลยให้เขาคลุกเลย
ให้เขาคลุกเลยผมไม่คลุกแล้วใช่ไหม <laughs> อ๋อผมลืมบอกไปพี่น้องว่าอาจารย์เพชร แกในตำนองที่ว่าเหมือนกับ กินมังสวิรัติแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> แกไม่กินเนื้อนะครับเมื่อก่อนแกกินอยู่ตอนมาอยู่กับผมใหม่ๆนี่แกกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ไม่รู้แกเป็นไรพอกินได้กินเนื้อแล้วพอกินเข้าไปแกบอกว่าแกจะอ้วกยังไงไม่รู้แกก็เลยตัดเนื้อทิ้งแกไม่กินแต่เนื้ออื่นแกกินนะครับจำพวกเนื้อหมูจำพวกหมึกกุ้งไก่ในตำนองกินในตำนองนี้กินนะครับแต่ว่า จำพวกเนื้องัวนี่แกไม่กินนะครับเนี่ยประมาณปี2 ปีเนี่ยนะครับก็ แกผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแกบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกถ้าไม่ใช่เป็นแก <laughs> ก็โอเคก็ตามนั้น <laughs> นะครับ ก็นี่ตอนนี้ก็จันสิงห์กินสบายเลยนะครับ จันเพชรแกไม่กิน <laughs> ก็โอเคก็เดี๋ยวเราก็หมักเนื้อเสร็จเราก็มาย่างกันนะครับ
ย่างเอาเอง
สูตรนี้สูตรลาวใช่ไหมอาจารย์
ครับ
สูตรลาวนะครับพี่น้องสูตรลาวนี่อันนี้มาบอก FC หน่อยทำไมไม่กินเนื้อรู้สึกยังไงมาบอกหน่อย บอกหน่อยบอก FC หน่อย
เพราะว่าผมกินไปแล้วมันเหมือนเคลื่อนเหมือนอาเจียนครับพี่น้องหน้ามืดเหมือนอาเจียนครับ
อาเจียน กินแล้วหน้ามืดอาเจียน
ครับ แต่ก่อนจะเป็นบ่าวๆนั้นกินอยู่ครับแต่เดี๋ยวนี้กินไม่ได้พี่น้องพอกินพอรู้สึกว่าได้กลิ่นเนื้องัวมามันจะอ้วกครับพี่น้องไม่ใช่ว่าผมไม่กินครับผมกินไม่ได้จริงๆครับ
กินไม่ได้
ต้องขอโทษ พ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะครับ
<laughs> เมื่อก่อนแกกินนะครับเมื่อก่อนแกกิน
แต่ก่อนผมกินครับซอยจุนี่ผมกินครับ
ไอ้ตั้งหิ้งเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมไหมอ่ะหรือว่าเป็นแบบไหน
ครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับพี่น้อง
มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยไหมที่บ้าน
มีครับ
แกนับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ
เพราะว่าเมียแกนับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับพี่น้อง
เสร็จ ภรรยาของแกนะครับนับถือเจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วก็ พออยู่ไปอยู่ไปแกก็กินไม่ได้เลยเนื้อก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมนะครับพี่น้องแต่ว่าคือคนที่ว่าเขานับถือเจ้าแม่กวนอิมเขาไม่กินเนื้อนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอาการก็เหมือนกับที่แกบอกมาข้างต้นนะครับว่ากินเข้าไปแล้วนี่รู้สึกว่าคลื่นไส้
แต่บ้านนี่ ไม่เอาเนื้อเข้าบ้านเลยครับพี่น้อง ที่บ้านนี่ไม่เอาเนื้อเข้าบ้านเลยครับไม่ได้เลยครับ
โอเคก็ อาจารย์เพชรก็ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ซื้อมาม่าไออะไรนะมาม่าผัดลูกชิ้นไส้กรอกอะไรก็มาตั้งไว้แล้วนะครับก็เนื้อก็เดี๋ยวก็เราก็ย่างกันโอเคก็กินได้นะ
ครับ ลูกชิ้นครับ ไส้กรอก ครับผม
กินได้กับข้าวเยอะอยู่นะครับพี่น้องไม่อดนะครับก็อยู่ในป่านะครับเราก็กินกันแบบพี่แบบน้องนี่พี่น้องกำลังใส่ตับเลยบ้านผมก็เรียกตับนะครับไม้ตับ เอาไว้หนีบนะครับพี่น้อง ก็ น้ำจิ้มก็อาจารย์เพชรตำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแกไม่กินเนื้อแต่แกทำ
แต่ผมทำมานี่ครับ
<laughs> แต่แกทำน้ำจิ้มให้นะครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับนี่
นี่ ซีฟู้ดนี่
ส องอย่างพี่น้องอันนี้ก็น้ำจิ้มแจ่วพี่น้องนี่ น้ำจิ้มพริกป่นครับนี่
นี่น้ำจิ้มแจ่วนะครับ
นะครับ
ก็โอเคน่ากินผมเชื่อฝีมือเลยนะครับโอ้ยกลิ่นหอมมาเลยพี่น้อง น้ำลายแตกเลย <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกนะครับก็ มากินกันนะครับผมก็ตอนนี้กำลังหนีบไม้กันอยู่นะครับถ่านกำลังแดงนะครับก็โอเคเดี๋ยวคอยไปดูกัน ครับพี่น้องก็ตอนนี้เนื้อกำลังย่างนะครับผมโอ้ฟันขึ้นเลย นี่ ดูนะครับ พลิกหน่อยพลิกหน่อย โอ้เป็นไงพี่น้องเดี๋ยวก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น่าจะอร่อยน่าดูนะครับผม นี่ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเหลืออีกเยอะเลย นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ
โอ้ยมันระบาย
โอ้ยมันแซ่บหลายพี่น้องกินในป่านี่อร่อยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง
มันก็ขี้ปวดเหมือนกันไหม
นี่หายห่วงเลยนะครับมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูเนื้อย่างนะครับ ไม่ใช่เนื้อวาคิวนะครับพี่น้อง เนื้อย่าง <laughs> เนื้อย่างธรรมดานะครับแต่รสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม น้ำจิ้มสูตรเด็ดของอาจารย์เพชรหมอผี <laughs> นะครับ
เวลาใช้แต่รถ
นี่ครับพี่น้อง นี่เริ่มแล้วนะครับโอ้ยสีน่ากินมากเลยพี่น้องเป็นไง โอ้ ดูวันนี้ นี่พี่น้อง นี่ก็ต้มน้ำกาแฟไมโลโอวัลตินกันนะครับผมโอ้อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ วันนี้อุดมสมบูรณ์เลยนี่เป็นเมนูเนื้อย่างนะครับพี่น้องเนื้องัวนะครับ ไม่ใช่เนื้อวากิวนะครับ <laughs> ยังเหลืออีกนะครับพี่น้องยังเหลืออีก นั่นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี่ของอาจารย์เพชร นะครับ เดี๋ยวเราก็มากินกันนะครับพี่น้องต่อเดี๋ยวเราก็มากินกันนะครับผม มาพี่น้องตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จิ้มเบิ้ง โอ้ยยัง <laughs> เลย นี่พี่น้อง อุ้ยหอม น้ำลายแตกเลยนะครับ
แค่อะไร ถ้ามินี่พี่วันเอา ปลาร้าเทใส่น้ำจิ้มไปเลย น้ำจิ้ม
โอ้
เอามาไหม
<coughs> สุดยอดพี่น้องน้ำจิ้มอาจารย์เพชรถึงใจเลยวันนี้ครับอร่อยมาก มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน นะครับผม ก็โอเคนะครับก็ ผมก็พาพี่น้องมากินย่างเนื้อกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ย่างเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่อาจารย์เพชร ก็กำลังกินมาม่ามีมาม่าด้วยนะครับกับข้าวเยอะเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยว มากินพร้อมกันนะครับอร่อยอร่อยมากเลย นะครับผมก็ต้องขออนุญาต รับประทานก่อนนะครับผม <laughs> ต้องขออนุญาตกินก่อนมาเทมา ถูกแล้วถูกแล้ว นะครับพี่น้องก็โอเคผมก็ขออนุญาตกินก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ